สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดู หลานเลี้ยงนกกันนะครับผม ตัวนี้มีเลี้ยงนกหงส์หยกนะครับ แล้วก็มีซันคอนัวหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นนกหงส์หยกสีเทานะครับ ตัวนี้เป็นคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดูว่ามันมีไข่หรือเปล่านะครับผม
มันเพิ่งเกลียด
ตัวนี้ยังไม่มีไข่นะครับ มาดูอีกคู่นะครับ ตัวนี้เป็นนกหงส์หยกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ นี่สวยไหมครับผม ผมว่าน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันซิว่ามันมีไข่หรือเปล่า มีไข่ไหมเอ่ยตัวนี้ยังไม่มีไข่นะครับ อันนี้เป็นนกแก้วซันคอนัวนะครับผม ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะสามารถเล่นกับมันได้นะครับ
เพราะเป็นนกที่ฝึกมา แต่ว่ามันจะกัดมัน ใช้ต้องระวังมันพองขนมันพองขนมันจะดุ
ค่อนข้างดุนิดนึงนะครับแต่ว่า
มันดุกับคนแปลกหน้า
แต่มันจะดุเพราะคนแปลกหน้านะครับ
เจ้าของ
ส่วนเจ้าของก็เล่นกับมันได้นะครับผมนี่
<laughs>
ตัวนี้ก็เป็นหงส์หยกอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีไข่หรือเปล่านะครับ อ้าว ตัวนี้มีลูกแล้ว มีลูก สองตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวอ่อนอยู่เลยนะครับ
ไม่รู้เรียกว่าอะไร
อันนี้ก็คืออาหารที่เราให้มันทุกวันนะครับ เป็นธัญพืชผสมต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ
มันจะเปลี่ยน
ตัวนี้ก็เป็นอีกคู่นะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้ากับสีเทานะครับ มาดูซิว่ามีลูกป่ะ อ๋อตัวนี้มีไข่นะครับ ไข่อยู่3โอ้มีไข่อยู่5ฟองครับ คู่นี้ ตัวนี้ก็เป็นคู่สีเทากับสีเขียวนะครับ เขียวเหลือง นี่นะสีเขียว มาดูสิครับว่ามีไข่ไหมครับ โอ้อันนี้มี โอ้ มีไข่อยู่3ฟองนะครับ อาหารเราก็ให้ประมาณ3วันครั้งนะครับ ก็จะให้ปริมาณประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็ มีน้ำด้วย การเลี้ยงก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ